สวัสดีครับกลับมาครับพี่น้องวันนี้เราจะ สอนทำพลังขึ้น เต่ากันแล้วฮะ เต่าเราวะ แล้วก็อยู่ในเซฟสร้างบ้านของผมเอง แต่แรกทำกี่ไก่ เอ้ยในใบคับผักอะไรก็ได้ที่มันอัญเชิญได้นะฮะก็แรก พิมพ์สูตรแบบนี้ตามเลย เดี๋ยวจะให้ไว้ใต้คลิป F I R E B A L L แค่นี้เอง เดฟ อันนี้ก็จะเป็นสูตร From Fire เอ้ยไม่ใช่พลังขึ้นเต่าหรือเปล่าไม่รู้ จะอยู่ตรงตัวเรานะฮะ นี่ ให้เราตบไป แต่ผมจะเล็งไปที่ ท่านวัว เฮ้ย ไม่โดน เออ ต่อไปก็เป็น เป็นแบบ ลูกศูนย์ของ Ender Dragon กันนะ ปึ๊บมันก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้ฮะ เหมือนสีตุ๊ดเลย ไม่ใช่ แต่ตบที่โหดร้ายนะครับ จะบอกให้ เอาเฮ้ย ไปดิ ไปดิ อ้ายมันตบไม่ได้ ตบไม่ได้ อันนี้ต้องเป็นระยะประชิด แต่เราต้อง รีบวิ่งหนีกันเลยทีเดียว เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงนะ อ๋อ S M A S M A L L T เอ้ย L L T F I I E B A L L มันคือสูตรอะไรวะ อ๋อ มันเป็นกระสุนเล็กนะฮะ เนี่ย กระสุนเตี้ยๆของ อ๋อ เจ้า เจ้าลูกไฟนั้น แต่ ตอนนี้ไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ามันหายไปแล้ว จะมาลองกันอีกครั้ง ไหนเราจะมารีบตีกันเลย ฮึบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายชิบหาย ไม่ไม่มันดับแล้ว ต้องรีบเลยสูตรนี้ อืมสูตรนี้ใช้ยากช่างเถอะ ไหนเราจะมาลองใช้กระสุน Ender Dragon กับวัวกันที่ผมบอกว่าระยะประชิด จะได้หรือเปล่า เฮ้ย ผิด เฮ้ย เออ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ เราจะมาลองใช้พลังขึ้นเต่าเหรอ เต่าลัว ไหนเราจะลองดู F A เอ้ย อะไรวะ เป็นนะ ขอลองสูตรใหม่ก่อนนะฮะ อะไรบล็อกบล็อกเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น มา มาเริ่มเลย อืม B A L ใช่ไหมเออใช่ เล่นใส่ม้าแล้วกัน มี เฮ้ยจ้าจ้าโอ้โหเดี๋ยวเสย ตายไม่ตาย ตาย ตาย ตายสิ ท่านี้ก็เป็นท่าที่โอเวอร์เกมเลยกันเลยทีเดียว F I I E B A L L ปุ๊บ ใช้ใส่ครั้งในม้าเอาตายแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนใจเย็น มันเป็นไหนวะเนี่ย มันไปละ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย